โคตรเท่เลยแม่ ชมพู่อารยาอัพรูปลง ไอ จี แต่งตัวได้โคตรเท่เหมือนมาเฟียสาวสุดๆสำหรับโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับเรียกได้ว่าการแต่งตัวของแม่ชมเนี่ยคือสวยหวาน มีความเท่ มีความเป็นมาเฟียตัวแม่ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราชอบรูปหนึ่งของแม่ชมมากๆเลย ที่เป็นรูปของรถที่เขียนว่าทีมงานเจชมสำหรับโพสต์นี้ของแม่ชมหรือชมพู่อารยานะครับอัพรูปลง ไอ จี หลายรูปมากๆเลย ทุกคนเนี่ยสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เพราะว่าทุกรูปของแม่นี่ก็คือ มีความเป็นแม่สูงมากๆเลย เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแม่ชมเนี่ยแต่งตัวได้โคตรเท่ขนาดนี้เนี่ยสวยขนาดนี้โอ้ยลิ้นพันก็มีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเจ๊ชม ทีมงานเจ๊ชมแม่เลิศมาก แม่สวยมาก เสื้อแม่สวยมาก เท่โคตรน่ารักเด็กๆมากๆ คุณชมสูงขายาวใส่กางเกงแล้วดูสวยเท่มากค่ะ แม่เลิศมาก แม่จัดการเลย แว่นสวยค่ะเท่มาก นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยจ้า ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ไอ จี ของแม่ชมโดยตรงเลยนะครับบาย